สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกันนะคะกับสูตรหวยลาวนะคะ สูตรที่สองกันนะคะ เราจะมา คำนวณสูตรหวยลาวที่สองกันสักหน่อยนะคะณวันนี้นะคะ มาดูย้อนหลังนะคะ ที่แอดให้เพื่อนๆไปนะคะเนาะ ผลออกนะคะออกกันอยู่ที่ หนึ่งหกสี่นะคะข้างล่าง เก้าหนึ่งนะคะ แอดไม่มีให้กับเพื่อนๆเลยนะคะเนาะในชุดนี้นะคะเด่นเจ็ดนะคะไม่มาเข้าโซนหกนะคะเนาะ ก็คือสายหกเนาะส่วนในชุดนี้แอดมีแค่เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะคะไม่มีโซน หกนะคะเนาะ สิ้นสุดอยู่ที่หกเจ็ดสี่นะคะสี่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะแอดได้เลือกไว้กับเพื่อนๆมาเฉียดกันไปอยู่ที่สี่หกหกสี่นะคะเนาะวันนี้เนาะ เฉียดกันไปนะคะเนาะขออภัยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันในวันนี้นะคะ อ่ะ ขอเขียนนิดนึงนะคะ ฮะ อ่ะเรามาดูสูตรลาวที่สองกันต่อนะคะเนาะ ในชุดใหม่กันเลยนะคะ อ่ะขออภัยนะคะเนาะที่ทำให้ เพื่อนๆผิดหวังนะคะเนาะ พากันเฉียดกันไปนะคะเนาะ มาดูชุดแรกนะคะ สูตรสองนะคะ มาโซนศูนย์กันเลยนะคะ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า อ่ะศูนย์เจ็ดนะคะ โซนต่อมานะคะสายหนึ่งนะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้า และหนึ่งเจ็ดนะคะ โซนต่อมานะคะสายสองนะคะสองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้า สองเจ็ดนะคะโซนต่อมานะคะ สายสามนะคะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า และสามเจ็ดนะคะเนาะ อ่ะแอดขอเพิ่มนะคะอยู่ที่ ศูนย์เก้า เก้าสอง หนึ่งแปด หกสาม หกห้า อ่ะนี่เป็นในโซนเลขที่แอดขอเพิ่มนะคะเนาะ สี่เจ็ด และสี่ห้านะคะ อันนี้จะเป็นในโซนที่แอดขอเพิ่มนะคะเนาะ อ่ะวันนี้แอดขอคัดเน้นๆสามชุดนะคะเนาะ ค่ะมาดูนะคะชุดวิ่งนะคะ แอดให้วิ่งเด่นที่หกนะคะ ลองเก้านะคะเนาะ ส่วนในคัดเน้นๆนะคะสามชุดนะคะ แอดเลือกให้เพื่อนๆที่ เก้าศูนย์ เก้าสอง หกห้านะคะเนาะ ส่วนเพื่อนๆนะคะชอบที่หกสามจัดไปเลยนะคะเนาะ อ่ะ วันนี้แอดเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะเนาะ ในชุดนี้นะคะกับหวยลาวสูตรที่สองนะคะในวันที่ยี่สิบหกเนาะในวันจันทร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดู อ่าสูตรสามนะคะที่เราทำไปกันเมื่อวันก่อนนะคะเนาะ อ่าในชุดวันที่ยี่สิบสองนะคะ อ่าแอดก็นะคะ ผลนะคะออกกันที่หนึ่งหกสี่ข้างล่างเก้าหนึ่งนะคะเนาะ แอดให้เด่นที่ห้านะคะ ไม่มานะคะลองเจ็ด ไม่มานะคะเนาะส่วนในชุดนะคะ แอดมีที่เก้าสองนะคะไม่มีเก้าหนึ่งนะคะเนาะ ก็ขออภัยกับเพื่อนๆนะคะ ส่วนในชุดคู่ สี่ชุดที่แอดคัดให้จะมีอยู่ที่หกศูนย์ ศูนย์แปด เจ็ดสองและเจ็ดสี่นะคะก็ไม่เข้านะคะเนาะหลุดกันไปนะคะเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา คำนวณสูตรใหม่นะคะ ในวันที่ยี่สิบหกกันนะคะ กับสูตรลาวที่สามนะคะเนาะ ขออนุญาตปรับพื้นที่นิดนึงนะคะ อ่ะ ผิดถูกขออภัยนะคะทุกท่านเป็นสูตรในการคำนวณนะคะเนาะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ อ่ะมาดูชุดแรกกันนะคะวันนี้ ชุดแรกนะคะของลาวที่สามนะคะเนาะ มาโซนสายหนึ่งเลยนะคะ หนึ่งสองนะคะ หนึ่งสามนะคะ หนึ่งสี่นะคะ หนึ่งห้านะคะ อ่ะนะคะ โซนต่อมานะคะสาย สองนะคะ สองสองนะคะ สองสามนะคะ สองสี่ สองห้านะคะ สายสามนะคะ สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้านะคะโซนสายสี่นะคะ สี่สาม อ่ะ ขออภัยนะคะอันนี้ต้องเป็นสี่ นะคะ ต้องเป็นสี่สองนะคะเนาะ แอดเขียนผิดนิดหนึ่งนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาแก้กันต่อเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสี่สามนะคะเนาะ อ่ะ สี่สี่และ สี่ห้านะคะ อ่ะเดี๋ยวแอดจะขอเพิ่มนิดนึงนะคะ ขอเพิ่มเป็นที่ เก้าศูนย์นะคะ แปดหนึ่งนะคะ เก้าสองนะคะ หกสามนะคะ อ่ะแอดขอลองกระดาษนิดนึงนะคะเนาะ อันนี้จะเป็นนะคะแนวทางนะคะเนาะ และ หกห้าและ สี่เจ็ดนะคะเนาะ อ่านะคะนี่จะเป็นแนวทางนะคะวันนี้ มาดูชุดวิ่งนะคะ วิ่งวันนี้แอดจะให้เด่นอยู่ที่ สี่นะคะ ลองห้านะคะวันนี้ คัดเน้นๆนะคะวันนี้ขอสี่ชุดนะคะ อ่า อ่าชุดที่เด่นสี่นะคะจะติดกันอยู่ที่ สี่สองนะคะ สี่สามนะคะ สี่สี่และ สี่ห้านะคะเนาะ อันนี้จะเป็นในโซนนะคะเนาะ แต่ชุดที่แอดจะคัดนะคะ แอดจะคัดอยู่ที่ หกสามนะคะ หกห้านะคะ หนึ่งแปดนะคะ เก้าสองนะคะ สี่ห้านะคะ และเก้าศูนย์นะคะเนาะ อันนี้แอดจะคัดให้กับเพื่อนๆนะคะอยู่ที่ หกสามนะคะ เก้าสองนะคะ หกห้านะคะ และสี่ห้านะคะเนาะ อ่ะ วันนี้นะคะ คัดเน้นๆนะคะเนาะสี่ชุดวันนี้เนาะ ส่วนท่านใดชอบหนึ่งแปดและเก้าศูนย์จัดได้นะคะเนาะ อ่ะ วันนี้แอดคัดเน้นๆให้กับเพื่อนๆนะคะเด่นสี่รองห้านะคะเนาะ เน้นสุดก็จะเป็นสี่ห้าห้าสี่นะคะและหกห้าห้าหกนะคะเนาะ ถ้าในชุดนี้นะคะส่วน ในชุดนี้นะคะก็จะมี สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้านะคะเนาะขออภัยนะคะเนาะ หมึกอาจจะนั่นนะคะ แอดจะไปแก้อีกทีหนึ่งนะคะในสมุดเนาะ อ่ะ แอดจะไปแก้ให้อีกทีหนึ่งนะคะ ในชุดเด่นก็จะมีประมาณนี้นะคะเนาะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะคะเนาะ วันนี้แอดลาคลิปนี้ไปนะคะให้เพื่อนได้รับชมนะคะเนาะ กับ ลาวสูตรที่สามนะคะ และลาวสูตรที่สองนะคะเนาะ อ่ะ วันนี้นะคะเราก็นำเสนอกันไปนะคะเนาะ สูตรสองนะคะ อ่ะนี่จะเป็นสูตรสองนะคะเนาะ นะคะและ สูตรสามนะคะ ก็มีแนวโน้มใกล้เคียงกันอยู่นิดนึงนะคะเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบในสูตรนะคะเนาะ อ่ะผิดถูกประการใดขออภัยทุกท่านนะคะเนาะ แอดก็เป็นนักคำนวณนะคะ ไม่สามารถระบุได้ว่า ตัวไหนจะมานะคะ เนาะเพราะว่าทำตามสูตรคำนวณนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นสูตรคำนวณที่แอดคิดค้นมานะคะ มันก็จะมีสูตรเข้าและหลุดมั่งนะคะเนาะ อ่ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับเล่นนะคะเนาะ อ่ะรับชมนะคะ ก็ เป็นแนวทางกันไปนะคะเล็กๆน้อยๆเนาะ นะคะชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่ได้ส่งเสริมให้เป็นการพนันนะคะเนาะอ่ะวันนี้แอดแก้คำนวณสูตรมาให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะคะ เพื่อความบันเทิงนะคะเนาะ อ่ะวันนี้แอดลาคลิปนี้ไปนะคะ ขอลาสูตรหวยลาวนะคะสูตรสองและสูตรสามกันไปเพียงเท่านี้นะคะเนาะ อ่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมสูตรคำนวณของแอดนะคะอ่ะ วันนี้แอดก็มีสูตรมาแบ่งปันกันกับเพื่อนๆนะคะรับชมฟรี นะคะ ชอบก็กดไลค์นะคะกดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้แอดด้วยนะคะขอลาคลิปนี้ไปสวัสดีค่ะ